สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 447 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 447 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 9 วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศค่ะท่าน หรือจะเป็นรายการที่ 12 รายการที่ 13 นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ ถัดมานะคะเป็น 19 20 21 22 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะท่านมาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะหมายเลข1ขอเปิดด้วยนะคะท่านเป็นชุดพระเบญจภาคียอดนิยมนะคะลาภยศเงินทองค่ะ ท่านใดนะคะที่ตามเก็บนะคะ พระเบญจภาคีนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะท่าน ชุดนี้นะคะมีทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันค่ะ มีพิมพ์พระรอดนะคะ พระรอด พระซุ้มกอ พระสมเด็จวัดระฆัง พระนางพญาและพระผงสุพรรณค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบไม้ให้กับคุณท่านเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ด้านหลังของท่าน สามารถแขวนได้นะคะ หรือสามารถตั้งได้ของท่าน เป็นกรอบไม้นะคะ กรอบไม้เก่านะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันค่ะ องค์ทุกรายการนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านคราบพระท่านเก่าเดิมนะคะ อยู่ในชุดแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ พระนางพญาค่ะ พระผงสุพรรณนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บนะคะ วันนี้เปิดแบ่งปันนะคะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะท่าน เป็นพระเบญจภาคีนะคะ ยอดนิยมทั้งหมด 5 องค์ค่ะชุดนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ 700 บาทเท่านั้นนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะท่านหากันยากนะคะ ชุดรวมพระเบญจภาคียอดนิยมนะคะ 700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 2 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะท่าน มีทั้งหมด 5 พิมพ์ด้วยกันนะคะ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ค่ะ เป็นพระเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ไหลจุดนะคะ พิมพ์หูขีดนะคะท่าน พิมพ์ฉลูดนะคะ แล้วก็พิมพ์พระรอดค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะคะท่านเก็บสะสมไม่ควรพลาดค่ะ ด้านหลังเป็นกรอบเลยนะคะ เป็นกรอบเลี่ยมไม้ค่ะ บูชาให้คุณท่านทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันนะคะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับในวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ 700 บาทเท่านั้นเก็บได้เก็บกันนะคะท่านชุดนี้นะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้วันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 3 นะคะ หมายเลข 3 วันนี้ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะท่านปี 2521 นะคะ ในงานทำบุญผูกพัทธสีมาและฝังลูกนิมิตค่ะท่านชุดกรรมการนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะคะ ชุดนี้หากท่านใดศรัทธาหลวงพ่อกวยพร้อมรับนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 850 บาทเท่านั้นค่ะ 850 บาทเท่านั้นนะคะคุณท่านเก็บได้เก็บนะคะ เป็นเหรียญเปลือยนะคุณท่านไม่ได้เลี่ยมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเปลือยค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะคุณท่าน สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้เจ้าของเดิมเขานำมาปล่อยนะคะ ท่านใดนะคะ อยากเช่าบูชาเก็บศึกษานะคะ 850 บาทเท่านั้นค่ะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ วันนี้มีมาแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ หากันยากแล้วนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะท่าน ลายเส้นคมนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะท่าน เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานค่ะ นะคะกล้องอาจจะเบลอต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ปี 2521 หลังหนุมานนะคะ สวยทั้ง3เหรียญเลยนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวนะคะท่านจองให้ทันกันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ค่ะท่าน ท่านใดว่างเข้ามารับชมได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เหรียญปี 2521 ค่ะ ได้รับทั้ง 3 เหรียญนะคะ 850 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 4 นะคะ หมายเลข 4 วันนี้นะท่านเป็นค่ายสุรนารีนะคะ หน้ากล่องท่านเป็นกรงจักรนะคะ เป็นของหลวงพ่อเกษมค่ะท่าน หมายเลข 4 วันนี้นะคะ ได้รับทั้ง 3 เหรียญเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงเหรียญกองพันโคราชค่ายสุรนารีหลวงพ่อเกษมเขมโกชุดกรรมการเป็นเหรียญปี 18ค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะ คุณท่านนะคะ เป็นเหรียญกองพันนะคะคุณท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญพร้อมกล่องเดิมของท่านมั่นใจได้เลยนะคะ หนูได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่ศรัทธาเก็บสะสมนะคะ แบ่งปันที่ 850 บาทเท่านั้นค่ะ 850 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะท่านลายเส้นท่านคมนะคะท่านดูดวงตานะคะเห็นเป็นหยดน้ำท่านชัดค่ะลายเส้นตรงหน้าผากนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน สวยทั้ง3เหรียญเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ850 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ลายเส้นท่านสละสลวยเลยนะคะ หลวงพ่อเกษมค่ะค่ายสุรนารีนครราชสีมานะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำของท่านดูหน้าเหรียญนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่านสามารถนำไปเลี่ยมเก็บกันได้นะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ850 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะท่าน ด้านหน้ากล่องนะคะยันอักขระท่านชัดค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่านเป็นเนื้อเปียกทองค่ะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ กรรมการนะท่านเนื้อเปียกทองนะคะคุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะ สวยมากๆเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะเหรียญปู่เอี่ยมรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะท่านวันนี้พิเศษให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าช่องปัญญาค่ะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะที่ศรัทธาบูชาในวันนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะท่านท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ปล่อยเลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ได้พร้อมกล่องเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะท่าน เป็นพระสมเด็จนะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะท่านองค์นี้พิเศษมากเลยนะคะหนูได้องค์พระนะคะมาพร้อมสร้อยเลยนะคะวันนี้หนูไม่แยกสร้อยนะคะขอแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะเสาห้าวัดช่องแคค่ะหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ อนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมพิจารณากันนะท่านเป็นสร้อยนะคะ มาพร้อมองค์พระค่ะคุณท่านจะได้รับองค์พระเลี่ยมใส่กรอบแล้วก็พร้อมสร้อยเลยนะคะวันนี้ขอแบ่งปันให้หมดเลยนะท่าน เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะสวยมากๆค่ะ เป็นเสาห้านะคะท่านดูด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะ ท่านใดศรัทธาพร้อมสร้อยเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยค่ะท่านชุติโนทโรนะคะ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ องค์นี้มาพร้อมกรอบเลี่ยมเพชรเลยนะท่านเป็นรูปภาพเก่าของหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมกรอบลายไทยให้กับคุณท่านค่ะ ด้านหลังของท่านมีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ สวยมากๆค่ะท่านพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปค่ะ องค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทนะท่านหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อกวยนะคะ รูปภาพเก่าท่านนะคะ ควรมีเก็บไว้ค่ะ พร้อมเลี่ยมค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8รายการนี้นะคะ เป็นพระโสธรนะคะท่าน เนื้อสามกษัตริย์นะคะ เงินทองนาคค่ะ เป็นพระโสธรนะคะสามกษัตริย์เงินทองนาคนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ประวัติศาสตร์ตำรวจ80 ปีนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาท่านมากันที่รายการที่9นะคะ หมายเลข9วันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะท่าน พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อผงวัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพประเภทเบญจภาคีนะคะท่านสวยมากๆเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ คุณท่านดูมวลสารนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะ เนื้อองค์พระนะคะนี่ค่ะท่านลายเส้นนะคะ จะแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่750 บาทเท่านั้นค่ะ750 บาทนะท่าน องค์นี้นะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมเก็บกันได้นะคะ พระงานสายประกวดได้รับรางวัลของท่าน ท่านใดไวย่อมได้ไปในวันนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ด้านหลังของท่านไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ องค์สวย 100% ของท่านมาพร้อมใบประกาศเลยนะคะ คุณท่านจะได้รับพร้อมใบค่ะ เป็นนามบัตรการ์ดแข็งเลยนะคุณท่านนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยมากๆค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะคุณท่าน หมายเลข 9 วันนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 750 บาทเท่านั้นค่ะ 750 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ หมายเลข 10 วันนี้นะคะ เป็นพระศรีวลีมหาลาภนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ พร้อมกล่องนะคะ กล่องเก่าเดิมเลยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ พระศรีวลีมหาลาภค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะท่านเป็นรูปหล่อนะคะ พระศรีวลีนะคะ เป็นทองเหลืองนะคะท่าน มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังต่อโค้ดนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะท่าน 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ หมายเลข 11 รายการนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะท่าน เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อกวยรุ่นหนึ่งค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ ตำบลบางขุดจังหวัดชัยนาท ปี 2521ค่ะท่าน พระกิ่งนะคะ เป็นทองเหลืองนะท่าน พระกิ่งหลวงพ่อกวยนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ใบหน้าท่านเต็มนะคะ ลายเส้นท่านคมของท่าน ท่านใดศรัทธารายการนี้ขอแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังของท่านอักขระท่านชัดนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ พระกิ่งรายการนี้นะคะ 400 บาทของท่าน สนใจนะคะ แคปรูปภาพทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาสายด่วนสายตรงได้เลยของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ หมายเลข 12 วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงค่ะท่าน เป็นรูปภาพหลวงพ่อแดงมาพร้อมกรอบเลี่ยมเพชรเลยนะคะ พร้อมห่วงค่ะ หลวงพ่อแดงนะคะ รูปภาพท่านเก่าเดิมนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังคุณท่านดูนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ 600 บาทค่ะ 600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ พระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 ของท่าน อายุท่าน 82 ปีนะคะ ดวงตาจมูกน้องท่าน เนื้อทองแดงลมดำนะคะ ลายเส้นท่านคมค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ หมายเลข 14 รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาค่ะท่าน สมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธารายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบลงยาค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ พุทธคุณท่านล้นหลามนะคะ องค์นี้ค่ะ ดูเนื้อองค์พระกันนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะท่านผิวพระท่านเก่าเดิมนะคะ อยู่ในเลี่ยมค่ะ องค์สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบลงยาด้วยค่ะท่าน เนื้อพระท่านเก่าเดิมนะคะ ด้านหลังค่ะมีพระยาครุฑนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธารายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 600 บาทค่ะ 600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 16 ค่ะ หมายเลข 16 วันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกรุงเทพนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะท่านใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกัน 1 ดอกค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ นิ้วมือท่านชัดของท่าน 10 นิ้วนะคะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่ 2 ค่ะ พร้อมกล่องนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทพร้อมส่งนะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ สวยมากๆของท่านรายการนี้นะคะ จองให้ทันปิดกันให้ทันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ หมายเลข 17 รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อว่านนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบคาถาเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระเนื้อว่านนะคะท่าน 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 18 ค่ะ หมายเลข 18 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพัดยศของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะนะคะ ตามเหรียญนี้อยู่นะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วค่ะ องค์นี้ได้ไปพร้อมเหรียญพร้อมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 19 ค่ะ หมายเลข 19 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาพังประการวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงค่ะท่าน เป็นรุ่นที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองเลยนะคะ ลายเส้นนะท่านดูลายเส้นนะคะ พิมพ์ท่านชัดเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญปิดตาพังประการค่ะเหรียญนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นปีนักกษัตริย์ 12 ราศีของท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ฉะนั้นวันนี้อย่าปล่อยให้พลาดกันนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ รีบโทรเข้ามาค่ะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 20 ค่ะ หมายเลข 20 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตการามค่ะท่าน องค์พระนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยมากๆค่ะท่านเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 21 ค่ะ หมายเลข 21 รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ คุณท่านดูใบหน้าท่านนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นของท่าน เหรียญท่านเก่าเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำค่ะท่าน เป็นเลี่ยมกรอบใสกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 500 บาทค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 22 ค่ะ หมายเลข 22 วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีของท่านเป็น เนื้อองค์พระเนื้อผงนะคะ ขาโต๊ะนะคะเลี่ยมกรอบเงินเก่าค่ะขอปล่อยแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะท่านดูด้านหลังนะคะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะคะหากมีเสียงดังรบกวนอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะท่านท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะหนูลงคลิปทุกๆวันนะคะคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะท่านสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ